มาเทดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ขออนุญาตก่อน ฟุกนี่ก็ได้นะถ้าไม่ฟุกก็ไม่ได้ทุกคน มาดิครับ
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเงียเซียบลากา วันนี้มันจะมาตามหาแม่พันธุ์ ปลามังกรข้ามสายพันธุ์ มาดูกันว่าจะเจอหรือเปล่าฝากกันแล้วก็แชร์และตามมาอะไรกันเลยว่าเป็นอย่างไร บอกเลยว่ามันต้องเอาไปผสมพันธุ์มันถึงจะได้ของดีเจ๋งเป้งแหล่งนี้เลยทุกคนข้ามสายพันธุ์ ข้างถนน เป็นอย่างไรไปดูเจ๋งเป้ง นั่นไงทุกคนนั่นไงทุกคน ตอนนี้มังเงียมานั่งอยู่ ข้างทางแล้วมังเงียก็เจอพ่อพันธุ์ และก็แม่พันธุ์ตัวเล็กๆซึ่งมันไม่ใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้ามสายพันธุ์นี้มันจะสีอะไร อุ้ยดูดูตัวดูดูตัวพ่อมันวิ่งขึ้นบนบนแล้วทุกคน โน่นโน่นตามขึ้นบนแล้วแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่นะ นี่ทุกคน แต่วันนี้มันยังตัวเล็กอยู่เราไม่เอา เดี๋ยวไล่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 ดู โอ้โหมีแค่นั้น เดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปดูเรื่อยๆทุกคน เราต้องดูไปเรื่อยๆ เราถึงจะเจอ นี่ทุกคนบางทีมันมาแอบนอนนิ่งอยู่แถวนี้แหละ โอ้บอกเลยว่าข้ามสายพันธุ์เนี้ย เราต้องได้ตัวสวยไปผสมพันธุ์โอ้โหทุกคน แต่ว่าตอนนี้ มันเป็นไอ้นี้ไปหมดแล้วทุกคนน้ำ โอ้โหดูลูกมันทุกคน ลูกมันยังสวยทุกคนดู โอ้โหนี่แหละที่มันเห็นมาที่นี่ เพราะว่ามันสวยจัด มึงเห็นก็เลยต้องเอาแม่มันไปข้ามสายพันธุ์ กับพ่อมันที่มีอยู่ที่บ้าน นี่ลูกมันสวยมากเลยทุกคน มึงเห็นอยากจะตักมาให้ดูมากเลย อือหือ มีแม่ตัวใหญ่ไหมแม่เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนทุกคน มันไม่ค่อยวิ่งเลยมันนิ่งหมดเลยแล้วก็มีปลาสอดด้วยนะทุกคน ตอนนี้เราเหมือนว่าเราจะเจอตัวหนึ่งแต่ตัวไม่ใหญ่มาก โอ้เราเจอลูกพร้าวทุกคน เดี๋ยวเรามามีลุ้นกันว่ามันจะอยู่ในลูกพร้าวหรือเปล่า นี่ทุกคน นี่ นี่เราเจอลูกพร้าว มะพร้าวทุกคน มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะอยู่ในลูกพร้าวหรือเปล่าห้าสี่สามสองหนึ่ง ยกมาดูสิ มีไหมทุกคนว่า มาเทดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน ขออนุญาตก่อน ฟุกนี่ก็ได้นะถ้าไม่ฟุกก็ไม่ได้ทุกคนห้าสี่สามสองหนึ่งบิสมิลลาห์ป๊าบ อือหือไม่มีตัว ไม่มีเลยมีแต่หญ้าเลยทีเลย อือหือเหมือนเหมือนมึงอยากจะหลอน หลอนเหมือนเคยทุกคน เคยหลอนแล้วก็หลอนหลอนหลอน หลอนใน เอฟ ซี มาดู มันดูซิว่าเราจะเจอไหม โอ้โอ้โห ตอนนี้เราเจอ โอ้โหน้ำเริ่มแห้งนะทุกคน ปกติน้ำเยอะมาถึงข้างบน ตอนนี้น้ำค่อนข้างจะแห้ง เดี๋ยวเราจะไล่ ไล่มันขึ้นข้างบนดูเลย โอ้โหไล่มันก็ไปด้วย เพราะน้ำมันน้อยทุกคนในนี้ ในนี้มีเหรอ ในนี้ลาทุกคน หลายอันเลยมึงเอก ในนู้นมั่งในนี้มั่ง เดี๋ยวเราจะเจอตัวใหญ่มั่งทุกคน ช่วยกันหาดูดีๆใครเห็นคอมเมนต์มาบอกมึงเอียดด้วยนะ เราบางที พลาด มองไม่ทันเลยนี่ บางทีมันแอบอยู่บางทีไม่เห็นนะ เดี๋ยวบางทีลองนั่งเรียกดูว่ามันมาไหมทุกคน ทุกคนว่ามันจะมาหรือเปล่า ถ้าเรานั่งเรียกมันเฉยๆแบบนี้ โอ้โหลูกลูกมันแต่ว่าน่ารักเพลเลยลูกมัน มาทุกคนมันจะเรียกมันแป๊บหนึ่ง ทุกคนว่ามันมาไหม ถ้ามันเป็นปลาข้ามสายพันธุ์จริงๆมันจะมา เนี่ยเราเรียกมันแบบนี้ เราเรียกมันอยู่พักหนึ่ง แล้วแล้วมันก็มา ฝูงหนึ่งแต่ว่าตัวเล็กๆมันไม่มาเว้ย เออ เราต้องเดินหาเองอันนั้นถ้ามันไม่มา ถ้าเราเจอเราค่อยตัก หรือว่ามันน่าจะอยู่ด้านบน ทำไมมีแต่ตัวเล็กๆ เพราะตัวใหญ่เขาเอาหมดแล้ว นี่มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อือหือตกใจหมด นึกว่าจะเจอตัวใหญ่แล้วทุกคน ไม่ใหญ่พอที่จะใช้ได้ ไปต่อ มียาวเลยทุกคนตรงนี้ ตรงนี้เหมือนว่าจะเจอ ทั่วไป ไม่ว้าวไม่อลังการทุกคน เราต้องเจอแบบว้าวว้าวอลังการ ตรงนี้ โอ้โหมีกบด้วย และกบก็ค่อนข้างโอ้โห ตัวนกโคตรเท่เลยทุกคน สีโคตรสวยทุกคนดู มันแอบไปแล้ว มันเหมือนจะรู้ทัน ว่ามันเอียดมา ตัวนี้ค่อนข้างจะ เกือบ แต่ไม่เท่าไหร่ มันค่อนข้างจะเล็ก ไม่เป็นไรเรามีด้านบนอยู่ นี่เราดูแบบ โอ้โหตรงนี้ โอ้โห เราเจอคู่นึงทุกคนดู นี่คู่นึงสวยนะ หางฟ้าเลยทุกคน แต่เราอยากได้แม่พันธุ์นะ เราเจออีกคู่นึงเรา ถ้าเราเรียกตรงนี้มาไหมทุกคนว่า เดี๋ยวเราทำการเรียกดูนะ ปั๊บ ตั้งมันไว้ตรงนี้แล้วก็เราเรียกมันมา ปั๊บ ทุกคนว่ามาไหม เห็นเขาว่าตรงนี้น่าจะมีตัวใหญ่ นนนนน มาไหมทุกคนว่า มามาทุกคนมาหลายตัวเลยทุกคน มาค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้มาเต็มแล้วทุกคน โอ้โหมาเพียบเลย แต่ว่าเรายังไม่เจอตัวเป้งมันทีนะ เดี๋ยวเราดูก่อนเราดูก่อน ว่าตัวเป้งจะออกมาไหม นี่ถ้ามึงเหยียดพาที่โยกมามึงเห็นว่าหมดแน่ นั่งลุ้นกันขี้เดียวขี้เหนียวเลยมึงเหยียด มามา แต่ว่าตัวเป้งไม่ค่อยมานะทุกคนนะ ปลามันจะออกผอมๆนะเพราะว่าน้ำ น้ำมัน น้ำมันน้อยอาหารมันน้อย มันก็เลยแย่งกันกินไง แต่ยังไม่เจอตัวเป้งนะ โอเคเอาแบบนี้ดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวมึงจะ ขึ้นไปสำรวจด้านบนถ้าได้ยังไงเดี๋ยวมึงจะถ่ายให้ดู อีกทีหนึ่งเพราะว่า พ่อพันธุ์ไม่ขึ้นมานะแม่พันธุ์ ลุ้นอยู่นานมากไอ้เยี่ยวเหนียวเขี้ยวเหนียวหมดแล้ว เราชมแต่เดี๋ยวว่ามึงจะได้ผลนักกี่ตัว โอเคทุกคนขออนุญาตจับแป๊บนึงนะ มาดูทุกคนตอนนี้มึงได้มา สองตัวสวยจัดทุกคนดู อือหือสีนะทุกคน ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยปลามังกรทุกคนดู โคตรสวยทุกคนแหล่งนี้ เดี๋ยวมึงจะพาไปผสมกล้ามสายพันธุ์ให้ทุกคนดู บอกเลยลูกออกมาน่าจะสวยมากแน่ทุกคน จัดไปจริงเป้งคลิปนี้มึงเอาตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ชีวิตผมมีระเบิดสวยสวยจริงทุกคน